สวัสดีค่ะคุณฟีน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณฟีนมาพร้อมกับเรื่องราวของผีมอญ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ เป็นประสบการณ์ของคุณแม่ค่ะ เรื่องนี้ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าค่ะ คือบ้านฟีนะคะทำอาชีพลิเกค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแสดงลิเกเป็นคณะเอ่อทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วณปีนั้นนะคะ ทุกๆปีบ้านฟีนจะได้ไปทำการแสดงลิเกที่วัดวัดหนึ่งแถวสมุทรปราการนะคะ
ค่ะ
เป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วเวลาไปทำการแสดงที่วัดเนี่ยค่ะ
อืม
ทางวัดเขาก็จะคอยจัดพื้นที่ให้ว่าโรงลิเกเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ เอ่อจัดสรรพื้นที่ให้เราได้ตั้งเวทีลิเกอะค่ะ
อืม ค่ะ
ณ ปีนั้นนะคะ เอ่อทางวัดอะค่ะ เขาจัดให้เวทีลิเกเนี่ยอยู่ที่ใกล้ๆกับเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทางวัดกำลังจะก่อสร้างค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นฟีนจะได้อายุแค่แปดขวบเองค่ะ แต่ฟีนอะจะได้ไปลงลิเกด้วยเพราะว่าฟีนมีหน้าที่เป็นเด็กเต้นแขกอะค่ะ แล้วก็ฟีนขอย้อนกลับไปอธิบายเวทีลิเกให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
โดยปกติอะค่ะ เวทีลิเกอะค่ะ ก็จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังถูกไหมคะ
ครับ
อืม
ด้านหน้าค่ะ ก็ใช้ทำการแสดงลิเกปกติส่วนด้านหลังอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นศิลปินคอยแต่งหน้าแต่งตัวกัน
อืม อืม
แต่พื้นที่ตรงนั้นนะคะ ที่ทางวัดเขาให้เราไปตั้งเวทีค่ะ มันไม่สามารถตั้งเต็มรูปแบบแบบนั้นได้
ค่ะ
มันตั้งได้แค่ครึ่งข้างหน้าอย่างเดียวค่ะ ด้านหน้าเวทีอย่างเดียว
อืม
ส่วนด้านหลังอะค่ะ ทางเราก็เลยต้องไปแต่งหน้าในส่วนของสิ่งก่อสร้างตรงนั้นนะคะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ เอ่อพื้นที่ก่อสร้างตรงนั้นนะคะ มันจะเหมือนเป็นพี่ไม่แน่ใจว่าทางวัดอะค่ะ เขาจะทำเป็นตึกหรือจะทำเป็นอะไรสักอย่างของทางวัดนะคะ
ค่ะ
แต่พื้นที่จะมีเหมือนเหมือนลานหน้าบ้านนะคะ ถ้าเปรียบเหมือนลานหน้าบ้านมีหลังคาคอยกันแดดกันฝน แต่มันยังไม่เสร็จอะค่ะ
อืม
มันเป็นแค่โครงปูนเฉยๆ
ค่ะ
พอถัดจากตรงลานหน้าบ้านเอาไว้แต่งหน้าแต่งตัวของลิเกแล้วค่ะ
อืม อืม
ถัดจากตรงลานหน้าบ้านค่ะ มันจะเป็นห้องห้องหนึ่งที่เขาสร้างเป็นประตูและมีหน้าต่างแล้ว แต่เป็นแค่บานประตูกับบานหน้าต่างเท่านั้นนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้เวลาที่เราแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จทางโรงลิเกหรือศิลปินอยากไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ
ค่ะ
มันจากโรงลิเกกับห้องน้ำมันไกลกันมากมากๆเลยอะค่ะ
อืม
ทางเราก็เลยไปปลดเบาณห้องห้องนั้นที่ถัดจากโถงโรงลิเกที่แต่งหน้าค่ะ ทุกคนในโรงลิเกจะทำแบบนั้นหมด จนวันหนึ่งวันนั้นนะคะ แม่ค่ะ เขาได้ไปทำธุระเบาณห้องห้องนั้น
อืม
และหลังจากนั้นนะคะ แม่ก็มีอาการเหมือนปวดหัวแบบปวดหัวมากๆแบบมากๆเลยนะคะ แกอธิบายอาการการปวดหัวของเขาเหมือนคนเนี่ยเอาไม้หน้าสามอะค่ะ มาตีหัวเขาเลย
อืม
อืม
แต่เขาก็พยายามเล่นลิเกให้มันไปที่นั่นนะคะ ได้ทุกวัน แต่พินจำไม่ได้แล้วว่าเล่นจนจบงานหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืม
แต่พอกลับมาบ้านนะคะ คนที่บ้านเขาเริ่มสังเกตเห็นแม่ว่า การปวดหัวของแม่ค่ะมันทำให้ตาของเขาอะค่ะมันเหล่ชนกันติดกันเลยตาดำอะค่ะ
เหล่มาตรงกลางใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเหล่แบบชนกันเลยค่ะตาดำ
เออ
ครับ
คือเขาปวดหัวมากค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเหมือนที่บ้านก็แปลกใจแต่ก็ยังไม่ได้แบบฉงนใจอะไรก็บอกไปหาหมอไหมคิดว่ามันไม่ไม่โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แม่เขาก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนึ่งที่กรุงเทพอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลเขาก็จ่ายยาแค่ยาพารามาให้คิดว่าแม่คงปวดหัวปกติไม่ได้
อืม
ซักถามอาการอะไรมากมายแต่ปีนะคะอยู่บ้านทีนี้วันนั้นที่ไปโรงพยาบาลนะคะพอแม่เขากลับมาบ้านเนี่ย
อืม
<laughs> ฟินจำได้ได้ติดตาเลยบ้านปีนะคะจะเป็นบ้านสองชั้นชั้นบนนะคะมีสี่ห้องห้องฟรีนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นห้องที่สอง
อืม
ส่วนทางด้านขวามือค่ะมีสองห้องเหมือนกัน
ค่ะ
ห้องที่หนึ่งอะค่ะเป็นห้องพระปีน่ะยืนรอแม่อยู่ตรงหัวบันไดด้านบนชั้นสองอะนะคะ
อืม
ครับ
เพื่อรอว่าพ่อพยุงแม่ขึ้นมาพอถึงตรงทางพักเท้าอะค่ะแม่เขาเอาก้มหัวตัวเองลงกับพื้นนะคะแล้วก็ไถหัวเพื่อเบนหน้าออกจากห้องพระค่ะแล้วไถหัวขึ้นบันไดขึ้นมา
อ้อ โอ๊ย
โอ้โฮ ไม่ขนลุกเหรอตอนนั้นน่ะ?
ก็ โอ๊ยตกใจมากค่ะเราไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรเราก็เด็กอะค่ะแปด
ครับ
เออ
จนถึงห้องห้องแล้วก็บอกว่าปิดประตูให้ให้ปิดประตูแล้วก็นอนปวดหัวครวญครางห้องพระห้องนั้นนะคะมีพ่อแก่อยู่
อืม
ครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเป็นพระเอ่อของต้นตระกูลอยู่
อืม
พ่อองค์นั้นนะคะที่บ้านฟินดุมากๆนะคะเออฟินไม่แน่ใจว่าทางพี่ๆเคยเห็นพ่อแก่เศียรพ่อแก่ใช่ไหมคะ
ค่ะเคย
เคยครับ
ท่านจะมี
ค่ะ
ๆ
หน้าตาเป็นเป็นเหมือนมีการวาดเป็นภูกันเป็นรูปหน้ารูปตารูปอะไรใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่พ่อแก่บ้านฟินค่ะไม่เป็นแบบนั้นเป็นแค่กระดาษลังที่ตั้งเป็นโครงเศียรที่ท่านเก่ามากรุ่นตั้งแต่คุณทวดปู่ของคุณทวดเดียค่ะเขาตก
อืม
อืม
คือจะไปให้ใครบูรณะไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าเขาบอกว่าดุมาก
ครับ
อืมอืมค่ะ
ๆค่ะแล้วหลังจากนั้นคือพวกญาติๆเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าแม่ปวดหัวไม่ไหวแบบอาการหนักอะค่ะเขาก็เริ่มมาเยี่ยมที่บ้านแล้วก็เพิ่นว่ามีคุณลุงคุณลุงปีนะคะเขาทำทำงานเป็นรปภอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวบางรักค่ะ
อืม
เออแล้วท่านก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอยากให้แม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนี้นะเขาว่าเพิ่นว่าคุณหมออะค่ะที่เป็นอาจารย์ที่นั่นอะเขาว่าเมตตาคุณลุงมาก
ค่ะ อืม
เออจะไปขอคุณหมอช่วยน้องสาวหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็ยอมที่จะไปโรงพยาบาลนะคะ
อืม
พอไปโรงพยาบาลที่นั่นนะคะคุณหมอเขาก็รับตัวไว้เลยให้แม่นอนโรงพยาบาลตอนนั้นพี่จำได้แม่เข้าโรงพยาบาลที่หนึ่งสิงหาค่ะ
ค่ะ
อืม
พอเข้าโรงพยาบาลรับตัวก็คือแม่ก็เหมือนก็เป็นเขาครึ่งนึงแต่อีกครึ่งนึงเขาก็จะพยายามมองตาของขวางตลอดเวลาค่ะ
อืม
ส่วนพี่สาวอะเขาเอะใจตั้งแต่พอฟังเรื่องจากที่บ้านเล่าว่าเออแม่เนี่ยไถหัวขึ้นบันไดนะอะไรเงี้ย
อืม
พี่สาวเขาก็เลยนั่งไปเตียงโรงพยาบาลแม่ค่ะเขาก็เลยสวดบทคาถาชินบัญชรให้แม่ค่ะหนูไม่แน่ใจว่าเขาสวดเออช่วยแม่ด้วยนะคะหรืออะไรหนูไม่ไม่เข้าใจความประสงค์เขาคือจะอยากช่วยแหละค่ะ
ค่ะ อืม
พอเขาสวดเสร็จอะค่ะเขาก็เอาคาถาชินบัญชรนะคะสอดใต้หมอนให้แม่เหมือนจะให้แม่นอนทับเพราะว่าตอนนั้นแม่นอนอยู่
อืม
ครับ
คือคุณแม่อยู่ดีๆแม่ก็ลุกพรึบขึ้นมาแล้วก็กลับตัวเองหันหัวแล้วก็เอาตีนพาดหมอนแบบดึง
เฮ้ย
เขาก็พูดตอบว่าไม่นอนไม่นอนนะ
เออ
ไม่อยากนอนไม่เอาอะไรเงี้ยค่ะคือไม่ได้เป็นคนวายๆแบบลั่นโรงพยาบาลกันนะคะ
อา
ค่ะ
แต่บอกว่าไม่นอนเอาขาพาดหมอนว่าเอาออกไป
เออ
อา
เอาบทสวดมนต์นั้นออกไปเสร็จแล้วพี่เขาก็แบบใช่แล้วอันนี้คือแบบไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์แน่แล้วแม่ต้องโดนแน่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยลองป้อนน้ำช้อนหนึ่งที่เป็นน้ำเปล่าค่ะใส่ช้อนส้อมเพราะเขาดูดไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืม
ป้อนให้แม่เขาก็ไม่กินค่ะคือไม่ให้กินอะไรเลยอะค่ะทีนี้ทั้งบ้านก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันมันไม่ใช่ทางวิทยาศาสตร์แน่เลยแต่ก็จะรักษาคู่กับวิทยาศาสตร์กับความเชื่อไปด้วย
ค่ะ อืม
พอผ่านไปได้ไม่กี่วันก็เริ่มรักษาทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะเอ่อวันที่สี่ค่ะฟินอยู่บ้านกับกับคุณพ่อกับพวกพวกญาติญาตินะคะทางคุณอาน้องพ่ออะค่ะจะเป็นคนไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลทุกวันจนกว่าจะแบบพอหมดเวลาเยี่ยมเขาก็กลับบ้านค่ะมีวันนั้นคืนวันที่สี่ค่ะเขาโทรมาบอกว่าเนี่ยเออแม่อาการไม่ดีแล้วนะให้รีบมาหาที่โรงพยาบาลเลยเผื่อแบบ
อืม อืม
ถ้าคืนนี้ไม่ไหวก็คือต้องปล่อยเขาไปแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลค่ะที่บ้านญาติญาติเขาก็เล่าให้ฟังว่าแม่ค่ะเหมือนลุกไม่ได้นอนซมนะคะลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็พูดกับพ่อกับญาติว่าขอตังค์หน่อยสิขอตังค์หน่อยได้ไหมขอตังค์ทุกคนที่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาอะค่ะขอตังค์ก็ถามว่าเป็นแต่มันเป็นเสียงเหมือนเสียงเล็กๆเหมือนไม่ใช่เสียงเขา
ฮะ ค่ะ
ขอตังค์หน่อยสิขอตังค์หน่อยได้ไหมแล้วญาติเขาก็ถามว่าจะเอาตังค์ไปทำอะไรเขาก็ตอบว่าอยากได้เงินเนี่ยต้องใช้เงินนะอยากได้เงิน
อืม อืม
แล้วเขาก็จำญาติทุกคนที่อยู่ตรงข้างหน้าเขาได้นะคะว่าใครชื่ออะไรเขาจำได้หมดค่ะไม่ได้หลง
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณหมอก็พาเขาเข้าห้องไป
ครับ
อืม
พอรักษาเสร็จก็เอาออกมาด้านนอกเหมือนแม่จะกึ่งอาการดีขึ้นอาการแต่ว่าถูกมัดมือมัดขาหมดเลยค่ะเพราะว่าเขาใส่ท่อใส่สายหมดเลย
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็รักษากันไปส่วนทางด้านความเชื่อที่บ้านก็มีคนแนะนำย่าว่าเนี่ยไปหาเกจิอาจารย์คนนึงสิท่านเป็นพระวัดป่านะอยู่ที่ราชบุรี
ค่ะ
อืม
ไปหาท่านเผื่อท่านจะช่วยได้ใช่ไหมคะ
อืม
ย่าเขาก็เดินทางไปราชบุรีเพื่อที่จะเอาแบบเหมือนวันเดือนปีเกิดแม่ค่ะไปให้ท่านดูช่วยดูว่าเออเนี่ยลูกสาวเป็นอะไรไม่รู้เหมือนมันไม่ไม่ปกติเลยมันเหมือนโดนของหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
อืม
พอเอายื่นให้ท่านท่านก็พูดว่าอืมเขาโกรธนะไปเยี่ยวรดหัวเขาแบบนั้น
อืม
โอ้โฮ
พระท่านก็ทักทักมาเลยอุ้ยขนลุกค่ะเออคนมอญนะเขาโกรธนะ
อืม
พูด
อ้อ
แล้วทีนี้ย่าเขาก็ตกใจว่าทำยังไงดีล่ะแบบเนี่ยเขาโกรธมากเนี่ยจะเอาไปเลยนะ ไปทำกับเขาแบบนั้นได้ไงแล้วเขาก็หันมาพูดว่าเขามีลูกสองคนใช่ไหมย่าก็บอกว่าใช่เขาก็เลยบอกว่าให้คนโตอ่ะบวชสิบห้าวันนะแล้วก็ให้คนเล็กอ่ะเลิกกินเนื้อตลอดชีวิตคือปิงเป็นคนเล็กใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ปิงก็คือเลิกกินเนื้อตลอดชีวิตเลย
เออ
แล้วก็ให้เอาของ ไหว้อะค่ะไปที่ที่เดิมที่แม่เคยโดนของที่นั้นเลยเขาบอก
ครับ
อืม ๆ
เข้าไปแล้วก็ไปขอขมาเขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจเรามาทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะปิงไม่แน่ใจนะคะว่าย่าเขาไปวันไหนแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันที่ไปหาพระค่ะย่าเขาก็รีบไปทำพิธีย่าเขาเล่าให้ฟังว่าก็เดินเข้าไปณที่นั้นคือแบบทั้งมืดทั้งน่ากลัวมากๆเลย
อืม อืม
แล้วก็ไปสวดมนต์อะไรเงี้ยค่ะก็ขอขมาไปเรียบร้อย
ค่ะ
ทางนั้นทางความเชื่อก็คือเสร็จพิธีตรงนั้นไปถูกไหมคะพอกลับมาทางโรงพยาบาลค่ะเหมือนอะไรโดนใจคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้คุณแม่ค่ะ
ครับ
อืม
เขาก็เดินมาที่เตียงของของแม่แล้วก็พูดกับอาว่าขอถามหน่อยสิ
อืม
เนี่ยที่คนไข้เขาตาเหล่เขาตาเหล่มาตั้งแต่กำเนิดไหมอาก็บอกไม่ใช่ค่ะก็หลังจากนั้นคุณหมอก็รีบแบบ เอานักศึกษาแพทย์เอาหมอมาคือลุมเตียงแม่หมดเลยเพราะเขาบอกว่าอืมมันเคสน้อยมากเลยนะที่ปวดหัวจนตาเหล่ขนาดเนี้ย
ค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แล้วเนี่ยค่ะพอเหมือนทางวิทยาศาสตร์ตรวจมาก็เหมือนแม่ค่ะเป็นไวรัสขึ้นสมอง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะทางทางคุณหมอเขาแจ้งมานะคะแต่พอหลังจากทำพิธีแล้วก็รักษาของทางวิทยาศาสตร์โดย
อื มๆ
ครับ
แม่ก็เริ่มอาการดีขึ้นแต่ในอาการดีขึ้นมันไม่ได้ดีแบบ มันก็ยังเหมือนไม่ใช่เขาอยู่อะค่ะ เวลาปีนไปเยี่ยมเขาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะคือเราก็กลัวเหมือนแบบมันไม่ใช่แม่เราอะค่ะเขาไม่ใช่แม่เราอะคือเขาจะมองของขวางแล้วเขาก็พูดพยาบาลเดินมา
อืม อืม
เขาก็จะพูดว่านุ้ยของกินอยากกินข้าวโพดคลุกน่ะร้านนั้นน่ะเขาขายข้าวโพดคลุกไปเรียกมาสิทั้งที่พยาบาลเข็นรถยานะคะคือเขาเพ้อไปหมดเลยค่ะแต่ก็จะเพ้อ
อืม ครับ
อืม
เห็นแต่คนคนตายหมดเลย
อืม
เพ้อเห็นปู่ทวดย่าทวดที่เป็นปู่ของพ่อค่ะทั้งที่
ค่ะ
อืม
เขาตอนที่เขาแต่งงานกับพ่อค่ะเขาไม่เคยเห็นปู่ทวดย่าทวดนะคะแต่เขาอธิบายได้หมดเลยว่าปู่ทวดย่าทวดใส่ชุดอะไรตอนแบบตอนตายอะค่ะ
อืม อืม
แล้วเหมือนอาการแกก็ดีขึ้นในโรงพยาบาลค่ะเหมือนดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนแม่อยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งเดือนเต็มๆเลยค่ะเดือนสิงหาค่ะ
ครับ
พอหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลแม่เขาก็ อาการเขาเหมือนไม่ใช่คนปกติเลยค่ะแม่เป็นคนที่พูดกระฉับกระเฉงว่องไวมากค่ะแต่เขากลับกลายเป็นคนที่พูดช้าเหมือนแบบหิวข้าวมากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ
อืม
หาข้าวให้หน่อยคือแบบคือไม่ใช่แม่ค่ะเขาเป็นเขาแต่มันเหมือนแบบความจำความอะไรเขาเหมือนช้าลงอะค่ะ
ครับ
อืม
ช้าลงไปทุกทุกอย่างเลย
อืม
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย เหมือนแม่ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลที่เขารับตัวเขาบอกแล้วว่าเขาอะยืนยืนอยู่หน้าห้องพระก่อนที่เขาจะไป
ค่ะ
แล้วเขาก็พูดว่าพ่อแก่ ขอให้ลูกหายกลับมาหาลูกๆนะ
อืม
ลูกจะบวชสิบห้าวัน
อืม
คือเขาบอกพ่อแก่ก่อนไปโรงพยาบาลเขาเล่าให้ฟินฟังนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาเขาก็บอกว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลอ่ะเหมือนเขาฝันเขาฝันว่า เหมือนคนจ้างลิเกโรงลิเกให้ไปเล่นเล่นลิเกบนสวรรค์นะคะเขาก็ลอก
โอ้
ชักลอกขึ้นไป
อืม
เขาก็บอกว่ามีคนเอาตุ๊กตามาให้เขาถือเต็มไปหมดเลย
อืม
อืม
แล้วเขาอ่ะก็ทำหล่นทำตุ๊กตาพวกนั้นนะคะหล่นแล้วอยู่ดีๆคนข้างล่างเขาก็พูดว่าทำหล่นเหรอ
ค่ะ
เหมือนคนข้างล่างอ่ะเป็นคนมอญพูดอะไรเกี่ยวกับมอญสักอย่างแล้วก็พูดด่าเขาด่าเขาว่าเขาว่าทำตุ๊กตาหล่นแล้วก็บอกคนมอญเกลียดตุ๊กตาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
อืม ๆ
แล้วก็เขาก็ฝันว่าเขาอ่ะกระโดดข้ามตึกไปข้ามตึกมาแต่เหมือนว่าตัวเองอ่ะไม่ตาย
อืม
มีคนมาช่วยเห็นหมดเลยเห็นคนที่ตายทุกคนเลยมันมายืนล้อมเตียงหมดเลย
ค่ะ
เหมือนแบบทุกคนพยายามจะมาช่วยแม่ค่ะหลังจากนั้นแม่ก็อาการดีขึ้นดีขึ้นแล้วเขาก็ได้กลับบ้าน
ครับ
จนปัจจุบันตอนนี้เขาก็ยังยังอยู่นะคะแต่อาการเขาก็จะไม่เหมือนไม่ว่องไวเหมือนเดิมค่ะก็จะช้าจะนึกอะไรช้าพูดช้านิดนึงอะค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังมีอาการแปลก
อ๋อ
ๆ มาให้ได้เห็นอีกไหมคุณฟีน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลค่ะก็ได้ไปไหว้พระที่ท่านช่วยเรื่องความเชื่อนะคะท่านก็บอกว่าให้แม่เลิกกินเอ่อหอยที่เขาเอาไปปล่อยอะค่ะห้าม
ค่ะ อืม ๆ
อืม
อะไรค่ะคือห้ามกินหอยก็พยายามใส่บาตรทำบุญอย่างเงี้ยค่ะเรื่อย
ครับ เอ่อ ย้อนกลับไปตอนนั้นหลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาล คุณแม่ได้บวชไหมครับ ตามที่บวชใช่ไหมครับ?
ๆบวชค่ะบวชค่ะ พี่ชายก็บวชค่ะแล้วปิงก็เลิกกินเนื้อตลอดชีวิตเลย
อืม
อืม จะว่ามันบังเอิญ มันก็จะบังเอิญเกินไปเนาะ หลังจากที่คุณย่าไป
อา
ใช่
หาพระท่านนั้น ใช่ไหมคะ แล้วก็
ใช่
ไปทำพิธีนะ
เออ
แล้ว timing มันตรงกับที่หมอรู้พอดีว่าเป็นโรคอะไรพอดีถูกไหม?
เออคุณหมอเอะใจพอดี
เรา ทางบ้านก็เหมือนจะเชื่อทางวิทยาศาสตร์ครึ่งหนึ่งเชื่อทางด้านความเชื่อครึ่งหนึ่งอะค่ะคือเราก็
ครับ
อืม
ไม่รู้ว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ค่ะแต่พระท่านก็เหมือนจับจับเรื่องชนมาได้ถูกว่าเขารู้ได้ไงว่าเราอะค่ะไปขับถ่ายไปฉี่ตรงนั้นใน
เออ
อืม
ห้องนั้นอะไรอะค่ะแล้วเขาบอกคนที่มาแบบสิงแม่ค่ะเป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่ผิวสองสีเป็นคนมอญ
อื
อืม
อ ๆ ๆ
ค่ะแล้วเขาก็พูดเลยว่าเขาจะเอาแม่ไปให้ได้เพราะว่าแม่ไปฉี่รถใส่หัวเขา
โอ
แล้วคน้อื่นที่ไปฉี่เหมือนกัน ไม่มีใครเป็นอะไรเลยเหรอคุณฟีน
เขาบอกว่าไม่มีใครเป็นไรยกเว้นแม่เพราะว่าแม่เขาเป็นคนเหมือนแบบดวงตกจิตอ่อนแม่ก็เลยเป็นคนโดนไปค่ะใช่
อืออืม
โอ้โฮ
อังคารคลุมโปง